สวัสดีค่ะมาพบกันกับ อี พี ที่ยี่สิบสามนะคะพี่ อี พี นี้ มีพระไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ มาค่ะพี่ลองชมดูกันได้นะคะ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่มค่ะ พี่ๆคนไหนสนใจยังไงทักมาได้นะคะพี่ ส่วนองค์นี้เป็นพระชัยวัฒน์เนื้อโลหะค่ะ เนื้อโลหะค่ะ สนใจยังไงทักมาถามได้นะคะพี่ อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอค่ะพี่ อี พี นี้ก็องค์ละหกร้อยบาทนะคะพี่สนใจยังไงโทรมาได้ค่ะ เบอร์โทรที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หรือจะแอดไลน์มากันได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ เหมือนกันค่ะ หรือจะติดตามเฟซการะเกตุพุทธคุณก็ได้นะคะพี่ นี่ค่ะ ทักมาถามได้ค่ะพี่ นี่เป็นต่อหลวงพ่อเงินค่ะ องค์ละหกร้อยกันเลยค่ะพี่ อี พี นี้เปิดไว้องค์ละหกร้อยบาทนะคะพี่ นี่เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่เลยค่ะ กิ่งเก่าไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้เป็น พระท่ากระดานหน้าฤาษีเนื้อสนิมแดงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กิ่งไพลีพินาศค่ะ ทักมาได้นะคะพี่ โทรมาก็ได้ค่ะ ทักมาถามก็ได้ค่ะ ทักมาถามก็เฟซการะเกตุพุทธคุณเลยค่ะ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะ ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์ ค่ะ ส่วนองค์นี้เป็นพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟค่ะ โทรมาถามมาคุยกันได้นะคะพี่ อันนี้หลวงพ่อพรหมเหรอ หลวงพ่อพรหมวัด ช่องแคค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณพิมพ์สองหน้า อันนี้ก็ไม่ทราบที่ค่ะ นี่กิ่งนเรศวรค่ะ กิ่งนเรศวรค่ะ โทรมาถามโทรมาคุยได้นะคะพี่ หรือแคปภาพมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะส่งภาพ ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่ ถ้าสนใจยังไงทักมาได้นะคะ แอดไลน์เบอร์โทรตามนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ